ใครที่กำลังจะกู้เงินแวะก่อนส่งท้ายปีแบบนี้โปรที่แรงมากดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แค่ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ หกสิบ เดือน วงเงินก็ให้สูงกว่าเดิมแบบ ห้า เท่าของรายได้ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือไม่ต้องมีคนค้ำ หลายคนนะรู้ว่าเวลาจะกู้เงินเนี่ยก็เจอปัญหาเดิมๆอย่างเช่นดอกเบี้ยโหดวงเงินน้อยเอกสารเยอะไม่มีคนค้ำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะผ่านยากไหมซึ่งปีนี้เนี่ย LH Bank เขาก็อัปเดต Happy Cash ใหม่แบบโหดจริงนะเพราะว่าทั้งโปรโมชั่นวงเงินเงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นแบบจับต้องได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละข้อแบบไม่อวยแล้วกันนะพร้อมเคล็ดลับสมัครให้ผ่านง่ายๆที่คนมักไม่รู้ด้วยสินเชื่อ Happy Cash จาก LH Bank เป็นตัวที่คนพูดถึงหนักมากนะช่วงส่งท้ายปีแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ชื่อหวานๆนะซึ่งปลายปีแบบนี้เนี่ยเขาก็เปิดโปรนี่แหละที่เป็นตัวเต็งของคนรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สามหมื่น กันเลยจุดขายแรงสุดตอนนี้นะคือดอกเบี้ยพิเศษ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนยาวสูงสุด หกสิบ เดือนแล้วก็สมัครได้เลยนะตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรนี้เนี่ยทำให้มันถูกกว่าสินเชื่อบุคคลทั่วไปเกือบครึ่งนะเพราะว่าตลาดปกติเนี่ยจะอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหลายคนยังไม่รู้นะว่า Happy Cash ปีนี้เนี่ยเขาปรับใหม่หลายอย่างมาก หนึ่ง วงเงินสูงขึ้นกว่าเดิมนะวงเงินสูงสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทหรือสูงสุด ห้า เท่าของรายได้รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นวงเงินแถวๆ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ได้แล้วนะ สอง ดอกเบี้ยแบ่งตามกลุ่มรายได้โปรพิเศษ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับกลุ่มตามเงื่อนไขนะดอกจริงก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นแล้วก็เครดิตลูกค้าแต่โดยรวมเนี่ยต่ำกว่าปีก่อนแบบชัดเจน สาม เอกสารก็ง่ายขึ้นนะบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองแล้วก็ statement หก เดือน สี่ ไม่มีค้ำอันนี้คนชอบที่สุดนะไม่ต้องลากเพื่อนลากญาติเนี่ยมาช่วยเสี่ยงด้วยและ ห้า อนุมัติไวกว่าเดิมระบบหลังบ้านเขาเปลี่ยนใหม่นะจะเร็วกว่าสินเชื่อยุคก่อนแบบรู้สึกได้เลยจุดที่แตกต่างจากเดิมแบบเห็นภาพแบบพูดตรงๆชัดๆ หนึ่ง ดอกเบี้ยต่ำลงเกือบครึ่งปีก่อนเนี่ยเทียบตลาดก็เฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ปลายปีแบบนี้เนี่ยโปรเริ่ม แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบแล้วก็คุ้มสุดๆนะสำหรับคนที่เครดิตดี สอง วงเงินพุ่งจากเดิมเนี่ย สามถึงสี่ เท่าปีนี้ก็ดันขึ้นนะเป็น ห้า เท่าหลายคนก็ร้องว่าได้วงเงินเพิ่มขึ้นจริง สาม ผ่อนสบายขึ้นจาก สี่สิบแปด เดือนเนี่ยปีนี้ขยายเป็น หกสิบ เดือนนะจ่ายรายเดือนก็ลดลงทันทีและสี่เงื่อนไขสำหรับมนุษย์เงินเดือนก็ง่ายกว่าเดิมนะอาชีพประจำเนี่ยเงินเข้าชัดก็ถือว่าผ่านง่ายกว่าหลายแบงก์โอเคทีนี้ถ้าอยากสมัคร Happy Cash เนี่ยมี สาม ช่องทาง หนึ่ง สมัครออนไลน์ผ่านมือถือเข้าไปกรอกข้อมูลนั่นแหละเร็วที่สุดและโปรส่วนใหญ่เนี่ยก็ผูกกับช่องทางออนไลน์ สอง สมัครผ่านแอปก็ได้นะเหมาะกับคนที่มีบัญชี LH Bank อยู่แล้วสามารถจะดึงข้อมูลเดิมเนี่ยทำให้สมัครง่ายขึ้น สาม ไปที่สาขาเลย เหมาะกับคนที่อยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่นะ อยากจะให้พนักงานเนี่ยช่วยประเมินวงเงินเบื้องต้น แนะนำว่าถ้าอยากจะได้โปรดีๆ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้สมัครแบบออนไลน์หรือว่าผ่านแอป เพราะว่าโปรนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับช่องทางดิจิทัล ถ้าจะยื่นสมัคร Happy Cash ให้มันผ่านง่ายแล้วก็มี สาม ข้อนี้นะสำคัญมาก หนึ่ง ใช้บัญชีเงินเดือนบัญชีเดียวนะ อย่ากระจายเงินเข้า สาม บัญชี สี่ บัญชี ระบบเนี่ยประเมินเครดิตไม่ออก สอง เงินเข้าบ่อยก็ดีกว่าเงินเข้าก้อนเดียวนะ ถ้าคุณมีรายได้เสริมเนี่ยให้โอนเข้าบัญชีเดิมที่ใช้ประจำและ สาม อย่ายื่นหลายเจ้าในเวลาไล่ๆกันนะ ระบบก็จะมองว่าเสี่ยงทำให้วงเงินลดหรือไม่อนุมัติเลย ดอกเบี้ยต่ำ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่อน หกสิบ เดือนวงเงิน ห้า เท่า เอกสารน้อยอนุมัติไว สมัครออนไลน์ง่ายมาก ถ้าคุณกำลังหาเงินก้อนดอกไม่โหด Happy Cash ปีนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าลองที่สุด